ครับสบายดี ช่วงแต่เป็นกสิลาลับ เป็นหน่อยผู้เมียงบ้านเฮา หดผักหดมีหัวก็แล้ว แล้วเราก็ย่างไปหดข้างบน สำรวจตรวจตามื้อนี้ออกมาคำจะไร สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีออกมาหอดบ้านสวนวัชรพล สวนอิงดอยนางิ้ว ตรวจเช็คเบื้องต้นมะพร้าวแต่ละต้น ยันมีดวงเลือดหรือว่าศัตรูรบกวน ใครอยู่มือนี้คือจังไหนบุ <laughs> บ่บ่ยางเบิดทุกต้นนะ ยางเบิ่งเฉพาะต้นที่สงสัย เออโอ้ยพี่น้องเอ้ย ฝนฝนก็ตกทีเดียวแต่ฝนว่าตกมาอีก <laughs> เอออันนี้ก็ได้อาบน้ำอาบท่า ให้น้ำต้นไม้รอบๆกระท่อม ไม่ดอกไม่ประดับอาบน้ำอาบท่าแล้วก็ กลับบ้านไร่นาเราส่งพออ่อนในหมู่บ้านต่อสันตัว หลานชายก็ทำงานอยู่นี่ เอองานศิลปะเขียนป้ายแล้ว เออ ถนัดไปถนัดมัน ยังเบิ่ง ถ้าคันมีหวยอ้อยเงี้ย เออสิฟ้าเรียกทำไรเนี่ยสิละสัปดาห์สองสัปดาห์พอจะมาตัดการเผาที่มัน ที่มันแห้งออก ต้องตัดออกอยู่เรื่อยเด้พี่น้องให้มันแห้งสนิทก่อน สำรวจน้ำงามน้ำกาบมันนี่ละ เป็นขวยอ้อยเงี้ยเงี้ยขึ้นมาในแม่นละเขาละ ด้วงแรดหรือว่าด้วงมะพร้าว <laughs> เออ ธรรมดาจันแรกมันก็จะเป็นจันผูพี่น้อง เออแต่ว่าบางต้นออกมาเพราะว่าเป็นจันแม่เด้ บางต้นออกมาเป็นจันผูล่อรุ่นกันต่อไป ปีนี้ ต้องออกจันวัตถุต้นนะครับ เพราะว่ามันปีหาเดือนกว่าแล้วเด้ เออหญ้ากับว่าท่านได้ตัดดอกว่ามันเขียวงามดี <laughs> เออถ้าตาเช็คมาตัดไปให้กล้วยแล้ว เออมันมีความชุ่มชื้นไหมเนาะสงกรานต์เดือนหายอยู่เพื่อจักกี้มือนี่ไหม เออคันบ่มีน้ำโซลาร์เซลล์นะเว้ยแหงคอรอเด้นี่พี่น้อง อันนี้มันมีน้ำพลังโซลาร์เซลล์ เออ <laughs> มันได้ขึ้นถังสองพันลิตรแล้วก็กระจาย มาพี่ละ อ่ามาใส่ ผักเผาทุกแถวทุกแถว ทุกต้นและทุกแถว เออ <laughs> แสดงว่า ผมถือว่าเปิดน้ำบ้านี่ มันนี่ก็จะเปิดตัวนี่ <laughs> อึบอัดลาดตัวมันนี่ <laughs> เออให้มันนั่นแน่ ซูมหลายแกมือเนืดบ่ได้เด้ แม่บ้านแล้วก็ไปหดต้นไม้ทางใต้ คนละบักสีดาบักฝรั่งผมกำลัง <laughs> กำลังเป็นหมาก ปลูกเอาตอนไว้เป็นสละสี่ห้าหกเจ็ดต้น สีดาหรือว่าฟ้าหลังอ่ะ เรื่องเรื่องมือนี้ก็ รายงานให้พี่น้องเพื่อนๆ เอฟ ซี เออช่วงนี้บ่ใครได้ลงช่อง ยูทูบ ปานใดดอก ยากภารกิจในบ้าน ทั้งเอาใจใส่อินทผลัมที่กำลังออกจันออกหมากผสมเรียบร้อยแล้วรอดู ผลผลิตในฤดูกาล ปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เออ ครับขอบคุณขอบคุณพี่น้องเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ที่ติดตามสำบายดีแรงมื้อนี้ครับผม